วันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการใช้ตัว P สามสิบห้า นะคะ ตัวนี้ค่ะ เป็นลวดลายแบบกราฟฟิตี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเชื่อมต่อกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ ปุ่มเปิดจะอยู่บริเวณนี้นะคะ เป็นปุ่มแรกด้านล่างนะคะ กดค้างไว้เลยค่ะ เมื่อกดค้างแล้วนะคะ จะมีไฟขึ้นแบบนี้ค่ะ ทั้งสองข้างเลยนะ แล้วก็ไฟด้านล่างจะกระพริบแบบนี้ ตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ให้เปิดบลูทูธที่ตัวอุปกรณ์ค่ะ ขึ้นไวมาก ชื่อบลูทูธจะขึ้นว่าเป็นชื่อตัว P นะคะ หรือว่า P สามสิบห้า นั่นเองนะคะ แล้วแต่รุ่นนะคะ ถ้าเจอชื่ออุปกรณ์แบบนี้แล้วนะคะ ก็ให้กดเชื่อมต่อได้เลยนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ ถ้าเป็น iOS เนี่ย สามารถเปลี่ยนชื่อได้ตรงนี้เลยนะคะ ตัวไฟตรงนี้นะคะ สามารถเปิดปิดได้นะคะ อันนี้ยังเปิดไฟอยู่นะคะ วิธีปิดไฟนะคะ ปุ่มที่สองค่ะ ปุ่มนี้นะคะ ให้กดค้างค่ะ อ่ะ หนึ่งถึงสองวินะคะ ไฟก็จะดับนะคะ แต่ว่าก็ยังเชื่อมต่ออยู่นะคะ แบบนี้ อ่ะ แต่ไฟดับแล้ว อ่ะ นี่ก็เป็นวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะคะ วิธีการใช้ปุ่มด้านข้างนะคะ ปุ่มแรกนะคะ คือเล่นเพลงถัดไปนะคะ กดหนึ่งทีค่ะ อ่ะ ก็จะเปลี่ยนเป็นเพลงถัดไปนะคะ ปุ่มที่สองนะคะ ปุ่มด้านล่างคือเล่นเพลงก่อนหน้านะคะ แบบนี้นะคะ ปุ่มที่สามค่ะ นอกจากเป็นตัวปิดเปิดไฟแล้วนะคะ ยังเป็นปุ่ม stop ได้นะคะ อย่างนี้ค่ะ อ่ะ กดหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อเป็นการ stop เพลงนะคะ อ่ะ กดอีกหนึ่งครั้งเพื่อเล่นเพลงค่ะ แล้วปุ่มนี้นะคะ ก็ยังทำหน้าที่ในการรับสายด้วยนะ สำหรับตัว P สามสิบห้า นี้นะคะ สามารถรับสายได้แล้วก็มีไมโครโฟนในตัวนะคะ